ถ้าไม่เล่น บอลหลังๆหลังๆลามานามันเยอะไงมันต้องเอาเมดเบนมาเบิร์น แล้วมึงดูเดอารูน่ามาล่างทำไม ออกมาซับกูอ่ะ
สายอ่อนก็ อ่อนสายเหลือง สายไอ้สัตว์ ยัง
I'm fired up. Got a command?
มึงอยู่ได้อะดักเลดี้พุ่งใบมึงหายนะหมอกอ่ะ
This should be fun.
อ่าได้มันได้
เก่งไงสัตว์เขียวลาแม่งตึ้ม
ได้
Got a command?
ใคร
มึงไล่กูมาเองนะมึงโทษกูไม่ได้นะเกมนี้
เดี๋ยวจัดให้ ทำเกมเสีย
มันผ่านว่ะ
I'm excited. Let's burn. I will melt you down to nothing.
อาดูหน้าไม่ตันเท่าไหร่วะ
เฮ้ยค้างมันเหี้ยอะไรวะ
First blood. One blade, two kills.
สัตว์ตี้มึงแครี่ปะเนี่ย
ฮ่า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 
สัตว์ร้ายหมดเลยเว้ย
ร้านเหี้ยมันจำเป็น
เออลาไปเถอะกูพูดมางั้นแหละ เม็ดเบนมันฟันโคตรเบา ฟันเพื่อนงอนเลยอะ เอาไอ้สัตว์
ตัวรายกลางวะ
Good plan. Don't sweat it.
แม่งกดร้องเลย เต้ไปไหนแล้ว
เกิดกู
โว้ยหนีอีกแล้ว
หล่อ หล่อเดินไล่เดินได้ทุกเลน เรียบร้อย
เรียบร้อยสัตว์ตากูบ้างแล้ว
ติดให้คลิปกูตัวมานากูไม่มี
เอาเลย ได้ดีมานานแล้ว
เปล่า กูออกรองเท้ามาวิ่งแก๊งก่อน ซื้อไอ้นี่มาซื้อหน้ากาก
ทำเท้าวาร์ปเด็
เออไอ้เหี้ย
ทำเท้าวาร์ปแม่งไม่ต้องหนีเลย
รวยมั้งเนี่ย
เอาก็800ไปก่อนนะ เขาเกียร์สี่ไปก่อน
ก็นี่ไงก็เกียร์สี่อยู่แล้วเนี่ย เกียร์สี่ตั้งแต่ไม่นาทีแรกเลยครับ เดี๋ยววงแม่งสบายอ่ะกูไปกดให้ที
ว่าเกมนี้เกิดแล้วล่ะกู
อีกไปดิช่วย
ชิบหายแล้วไง
บวกเลยบวกเลย บวกเลย ไอเกต
อะไร
หาเลยสัตว์
เออเออ
อู้ หมูหมาย เหี้ยคิดจะตีกูตายอยู่แล้ว
ไม่ต้องกลัว
เยิน
เหรอ ไอ้กิฟ
เออวาย
เอ้ยลงกบฏกันวันไหนวะลงด้วยเด หาตังค์ทำสุริยันแรมไอ้สัส
เออ
มึงลงกันวันไหนอ่ะ
ยังไม่ได้ลงกันเลยเนี่ย
เอาเหรอ
อืม
แล้วจะลงกันวันไหนบ้างอ่ะกูได้ออนมา
เดี๋ยวบอก
เออโอเค
เออ สู้ไม่ได้อยู่แล้ว
ยิงอะมึงออกของไปไล่ฆ่าเขาก่อนก็ได้นะเว้ยไม่ต้องไปออกฟูรี่ก่อนหรอก
ออกไป
ถ้าออก พวกเบอร์ทรงเบอร์เสิร์ฟที่อะไรไล่ตีนะ
เนี่ยกูทำเท้าไม้ก่อน กูแค่มาออกเด้งเลือดเฉย
ไอ้กิจกูขู่ไอ้สัตว์ มาตายน่ะกิจมันตีดิ
ๆเดี๋ยวดิ เนี่ยไม่ตายป่ะ ตายห่าอะไรล่ะ แม่งโหลกว่ะ
มึงอะไก่ไอ้สัตว์เอาเลือดไปเอา อย่ามาแล้วเร็วๆๆๆ แดมอยู่ล่างนะเว้ย แดมไปกลาง มานาไม่มียังรอรีมานา เออ คนด้านหลังเลย เข้าอยู่แล้วกูกดคลิกไปแล้วไปเอง
Silent killer.
ฮะ เออ โอ้แบบกูมาไอสัตว์ไม่ตายให้มันรู้ไปเลย
อืม
มาเข้าเลนมึงเถอะไอ้เหี้ยกูไม่ชอบอยู่เลนนี้ไอ้สัตว์ตาย สัตว์อ่อนอ่อนไอ้เหี้ย
ปลามันรู้แล้วอ่ะเพื่อน รถแม่งยิงอยู่เมื่อกี้
ยังแม่งมา
อ้นมึงมาเนี่ยเอาบนเนี่ยไอ้สัตว์
โจมตี
One of your structures is under attack.
Silent killer.
เอวิ่งดีเอเอวิ่งดีเอ วิ่งดีเอวิ่งดีเอวิ่งดีเอ
แหวนแหวนแหวน
โอ้โหวาวแดก
แหมแล้วพุ่งใส่กูด้วยนะไอ้สัส โอ้ยบนเยอะเว้ย
อะไรถึงว่าอะไรนะ เออเดี๋ยวว่าไปซ้อน มาดิ ให้กูตันก่อนหรือไงหรือลองเข้ามาก่อน วิ่งวิ่งเพื่อนวิ่งวิ่ง
มาเลย
เว้ยไอ้สัตว์ โอ้อีฟ มันตัวละหน่อยเองไอ้เหี้ย ตายโง่ไอ้เหี้ย นี่มันเดินมาให้เดโวฮุกไอ้สัส
Invisibility.
นี้กูก็ไปแล้วไง ไป ไม่ต้องซ้อนเลย
เดอะดาร์กแม่งเวล10เลยวะ อืม
ช่วยช่วย ช่วยช่วย ไล่ดิโหกูมาถึงนี่แล้วไอ้บ้า
Massacre! The Legion has destroyed a Hellborn tower. One of your structures is under attack.
ไปด้านล่างดีกว่า
One of your structures is under attack. Illusion.
ฟาร์มชุดหนึ่งวะกูมาได้พีเค
ศัตรูหายไป
วาร์ปดิ เราตัวไหน
เอาเฮียอะไรกูตัดป้อม
เข้าเหรอ
The Legion have destroyed a Hellborn.
ไล่ดิไล่ดิ
One of your structures is under attack.
หลบหมาไม่ได้เฮีย จะเอาไงก็ไม่เอามันสักทีว่ะ
Regeneration. The Hellborn have destroyed a Legion tower. One of your structures is under attack.
ไอเบนไม่เอากองใหญ่สามเลยเพื่อน
You are legend.
ไหนว่ากองใหญ่สามคลิปใหญ่เลยเหรอ
เกตได้เปล่า วาเดนเร็วเกต
เออแป๊บนึง
One of your structures is under attack.
ตาม กัน หมดจ้างเต้
ยังไม่หมดเหลือตัวหนึ่ง
เออแตกไว้
เหลือตัวเดียวฆ่าเลยดีกว่า
เออ แตกไม่ติดอ่ะ
เออ
Illusion. The Legion have destroyed a Hellborn tower.
อืม เม็ดเบสแม่งนิ่มว่ะ
ใจครับ
เออสิงแล้วสิงแล้ว
ต้องตกใจ
สิงใครวะสิงแดม อ๋อเหี้ยแล้วไง
ตายขนาดที่ปลายเลย
One of your structures is under attack. Haste.
ของหน้ากากแข็งดีกว่าแยกล่างก่อนดีกว่า
เออมึงเนี่ยมึงชอบเล่น
เออ
carry สายส้นตีนไงสัส
<laughs>
ไอ้เหี้ย
กูชอบเล่นแบบยืนนาน
จะทำให้สุดก็ไม่สุด เล่นไก่กิจอ่ะกูต้องทำตัวเองให้เป็น semi ตลอดอ่ะไอ้เหี้ย ปวดหัวกับ carry
อ้าวกูเป็น carry สายป่วน
carry เหี้ยไม่มี damage ไอ้สัตว์เล่นฟินแม่งต้องออกนูก่อนลูกเกมไม่รู้เป็นไร ไอ้เหี้ย กูไม่แปลกใจหรอกทำไมแพ้แต่
เฮ้ยเย็ดเข้ อ้าว โอ้ยอ้นมึงโหดไปเปล่า
ทนายน้อง กิดมาดิกิด กิดมาดิกิด
เออวิ่งตามไปอยู่
การตบดูการตบ
Continues.
ที่กิดกิดเต็มที่กิด กิดเต็มที่กิด
A savage assassin.
ตายอย่างช้าไอ้สัตว์โคตรอำมหิตเลยกูอะ
อืม
คิวเยอะไปกินวะเนี่ยกู กิดหกกูคิว7ไอ้สัตว์ นี่เจ้ามึง
แต่คลิปใหญ่ไว้หน่อยดิ
เมื่อกี้เหี้ยสองตัวนั้นเขาไปกันดีนะ รอดิรอดิรอดิ
แป๊บแป๊บแป๊บรอบิงก่อน น่าจะใช่
ไป เอส วิ่งมา
แม่งรู้ว่ากูมา อืม ใช่
A savage assassin.
คนมีตัวว่ะ
Your shadow stalks you.
ไหนไว้อีกตัวหนึง
ดัมเปียไปไหนวะ
เมากาวะเนี่ย
มีดัมเปียเมื่อกี้เนี้ย
มันวิ่งกลับไปแล้ว
Invisibility.
ทีก็สงสัยว่าดาร์กเลดี้มาทำไม มาเท่ไอ้ต้น
สัตว์วาเดนใบกูไอ้เหี้ย
Genocide. The Legion have destroyed a Hellborn tower. Victory! Legion wins.
เมเบนกู ไปได้ไปได้